สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกร สวัสดี FC บ่าวก้องพนมไพร เกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน วันนี้มาพบพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 ตามที่เห็นอยู่ด้านหน้าพี่น้องเอ้ย ทุเรียนต้นคู่หน้าบ้าน เรียบร้อยไปหนึ่งต้นครับพี่น้อง บ่าวก้องพนมไพรอยากจะบอกว่า อันนี้เป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญของพี่น้องชาวอีสาน หรือว่าพี่น้องที่มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนนะพี่น้องเนาะ สาเหตุบ่แน่ใจ แต่ว่าพอจะเดาได้ครับ เนื่องจากว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้อง น้ำประปาหมู่บ้าน บริเวณภายในหมู่บ้านบ่ไหลครับ เฮ็ดให้ระบบน้ำของบริเวณบ้านนี่บ่ทั่วถึง บริเวณบ้านก็อยู่เนินแหน่จักหน่อยเนาะ เฮ็ดให้น้ำมารดทุเรียนบ่ทั่วถึงครับ นี่อาจจะเป็นปัญหาที่เฮ็ดให้ทุเรียนต้นคู่หน้าบ้านของบ่าวก้องพนมไพรเรียบร้อยครับ น็อก อันนี้น่าจะบ่รอดครับ ลำต้นเหี่ยว สาเหตุ ผมจะลองวิเคราะห์สาเหตุนะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าน้ำบ่ไหลประมาณเกือบสัปดาห์ ไหลค่อย เปิดสปริงเกอร์แล้วน้ำบ่หมุนนะครับ บ่าวก้องก็เลยโสให้น้ำหมดมื้อเลยนะครับ โสให้น้ำหมดมื้อในอากาศที่ร้อนๆ เนาะ สิ่งที่ได้ตามมาเมื่อใหม่มาครับ ต้นไหม้เลยครับ น็อกเลยครับ น็อกแบบเชื้อราเขา อาจจะเข้ารากหรือว่าลำโคนนะครับ บริเวณหม่องนี้นี่ แฉะไปเบิดเลยนะครับ ผมปล่อยน้ำเป็นมื้อเลยครับ นี่ เป็นไปได้บ่ครับพี่น้อง ดินยังเหนียว ดินยังเปียกอยู่ ผมว่าน่าจะเจอเชื้อราแน่นอน นี่ ผมปล่อยน้ำใส่หมดมื้อเลยครับ น้ำท่วมแฉะหมดมื้อเลย เนื่องจากว่าน้ำบ่ไหลเป็นอาทิตย์ มาลำต้นแห้ง ลำต้นแห้งผมก็เลยปล่อยน้ำใส่เลยครับ สิ่งที่ได้พี่น้องเอ้ย ทุเรียนต้นคู่หน้าบ้าน ทุเรียนเมล็ด น็อกไปหนึ่งต้น แต่ว่าก็ยังเหลือต้นข้างๆ กันครับ ปลูกต้นคู่ ต้นนี้ก็ยังคงสภาพพอไปได้นะพี่น้องเนาะ เช็คเบิ่งดินก่อนครับ ดินก็ ยังพอได้ชื้นอยู่นะครับ แต่ว่าหม่องนี้ครับ นี่หม่องนี้ เปียกเลยครับ เป็นดินเหนียวพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย เว้ยครับ รากเน่าแน่นอน นี่ครับ นี่เป็นบทเรียนนะครับ บทเรียนของพี่น้องเกษตรกรที่มือใหม่ปลูกทุเรียน ย้านทุเรียนบ่ได้น้ำ ก็เลยอัดน้ำเข้าไปเลยเต็มๆ ครับ แต่ว่ากะเดี๋ยวหามาปลูกใหม่นะพี่น้องเนาะ เป็นทุเรียนเมล็ดทุเรียนบ้าน ประสบการณ์นะครับ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง พี่น้อง FC ก็เลยอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรภาคอีสานนะครับเนาะ ปลูกทุเรียนบ่ต้องท้อเด้อพี่น้องเด้อ ต่อสู้กันต่อไปครับ มีใจรักแล้วก็เดินทางให้ไปถึงเป้าหมายนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็มาแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับการปลูกทุเรียนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้กับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ